แม่ร้องไห้ ในวันที่แม่โดนนะ เราไม่ร้องเราก็ผิดใช่ไหมไม่สลดข้อหาไม่สลดนะข้อหาจากสังคมตั้งให้ว่าเกิดข้อหาไม่สลดเกิดขึ้น ทีนี้พอในวันที่คนอื่นโดน เรายิ้มได้จริง ๆ แล้วแม่สาถ้าไม่วันที่แบบว่าเป็นความรู้สึกที่หนักทางจิตใจจริงๆหนักต่อจิตใจจริงๆจะไม่มีวันที่มีน้ำตาได้ง่ายๆนะถ้าทุกคนเห็นไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรฉันจะยิ้มแล้วก็ขายของจะยิ้มแล้วก็จะคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ทุกๆวันแล้วมันจะแปลกเหรอในวันที่เกิดอะไรขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวกับฉันและฉันก็จะยิ้มปกติจริงไหมอย่างเมื่อวานนี่มีคนเอาออกมาแซะออกมาพูดว่าเออมึงก็ยิ้มมึงก็ไม่ไม่สลดจะสลดอะไรเราก็ไม่ใช่เรื่องของกูอะเมื่อวาน จริงไหมนะ คุณต้องการเห็นผู้สูญเสียในภาพที่โศกเศร้าจะเป็นจะตายจนตอกต่อยซอมซ่อซกมก ไม่มีจะกิน ใช่ไหมคุณต้องการจะเห็นภาพนั้น แต่ว่าคุณไม่ได้เห็นก็เลยขัดใจนะ ไม่มีน้อยนะที่บ้านคนตายจะมีคนตายในบ้านแล้วคนตายตามมีคนอื่นคนที่เหลือตายตามน้อยนะคะพี่ออกัสตาสวัสดีค่ะ คุณต้องการเห็นภาพนั้น ภาพของคนที่เป็นแม่ของผู้ตายของเด็กผู้ตายที่ล้มกิ้งเกือกกับดินแล้วไม่มีจะกินจะนอนไม่มีอันจะกินนะ คือเราอยู่กับความเป็นจริง ลูกตายก็จริงค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะจบชีวิตของตัวเองตายตามเพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อให้ถูกใจคุณใช่ไหม อย่างเดียวเลยที่คุณต้องการก็คือเพื่อให้ถูกใจคุณชี้เป็นชี้ตายเรานะ ให้เราต้องสลดอย่างนั้นให้เราต้องอย่างนั้นให้เราต้องอย่างนี้ เพื่อให้ถูกใจคุณแต่เปล่าเลยนะ ชีวิตคนมันต้องทำมาหากินค่ะ เราจะมัวแต่กิ้งเกือกดินร้องไห้อ้อนวอนร้องไห้ขอความเมตตาสงสารจากคนอื่นๆเพื่อที่จะได้เงินมาจุนเจือตัวเองโดยที่ตัวเอง